สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับมินิซีรีส์เรื่อง Shōgun นะคะ ที่ออกมาจนครบแล้ว สิบ ตอนนะคะ สิบ episode ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะใน Disney Plus ค่ะ แล้วก็สำหรับเราอะเราดูจบละ แล้วเราก็กะว่าเออคลิปนี้จะเว้นระยะนิดนึง ให้เวลาทุกคนได้ไปดูจนจบ แล้วก็จะได้มาเมาท์มอยกันค่ะ เพราะว่าในเนี้ยมันจะมี spoil เนื้อหาค่อนข้างจะเยอะ โดยส่วนตัวเรานะ ถ้าเราดูดูแบบดูเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย คือดูแบบไม่คิดมากอะเรารู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่ดีแบบสนุกอะเรื่องหนึ่งเงี้ยค่ะ แต่ยอมรับเลยว่า ถ้าดูเอาแบบเนื้อหาใครเป็นมายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย ยอมรับว่างง <laughs> เพราะว่าสำหรับเราอะเราเป็นคนชอบอ่านชอบฟังเรื่องประวัติศาสตร์นะ แต่ว่ายังไม่เคยได้มาถึงฝั่งญี่ปุ่น ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ถ้าเราไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น เราก็จะรู้น้อยมากอะไรเงี้ยค่ะ พอย้ายไปอยู่มันก็ทำให้เหมือนเราได้เริ่มค้นหาอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้น มันก็ทำให้เรารู้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามประวัติศาสตร์ในยุค Shōgun ยุคนั้นอะเราก็ยังแบบไม่ได้รู้เยอะอยู่ดี ก็เป็นโอกาสอันดีที่เขาเอาซีรีส์อันเนี้ยกลับมารีเมคอีกครั้งใช่ไหมคะ ก็ได้มีโอกาสในการแบบหาข้อมูลไปดูไปเพื่อเช็คอะไรต่างๆ ใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของใครเป็นใครใช่ไหมเราทำไว้คร่าวๆเล็กน้อยแล้วเนี่ยในคลิปก่อนหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็ไปดูได้ แต่ว่ามาดูวันนี้ก็ไม่ได้พลาดอะไรขนาดนั้นเหมือนกัน ก็ดูตรงคลิปนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีคนที่แบบอินกับประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น คนที่แบบรู้เรื่องนี้เยอะกว่าเรามากๆอ่ะเขาก็ครั้งที่แล้วมาให้ความเห็นมาคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรกันเยอะมากนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีอีก เพราะว่า เราหามาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่เราอ่านมามันถูกหรือมันผิด แล้วก็แต่ละ แหล่งที่เราค้นหามาเขามันมันคลาดเคลื่อนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไทม์ไลน์ของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจะอยู่ในปี หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ หรือว่าตรงกับยุคเซ็นโงกุในประเทศญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ถ้าเทียบกับทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นมานิดนึงก็คือยุคสมัยของอลิซาเบธที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ในช่วงนั้นก็จะมีวิลเลียมเชคสเปียร์ด้วย ระบบ Shōgun เนี่ยเป็นระบบที่ญี่ปุ่นใช้มาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วค่ะ ถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นคือจะมีมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ยุคเฮอันเลยอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะก่อนเฮอันด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าจนกระทั่งถึงยุคอาชิกากะ โชกุเนตหรือว่าในยุคอาชิกากะ ซึ่งจะต่อด้วยเซ็นโงกุค่ะ แต่ว่าที่เราอ้างอิงยุคก่อนหน้านี้เพราะว่าต้องการให้เห็นแบบ transition จากยุคนั้นมาสู่ยุคเซ็นโงกุค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาดูเรื่องของแบบพวกสภาพสังคมความเป็นอยู่คร่าวๆของที่นั่นก่อนค่ะ ระบบ hierarchy ของณตอนนั้นที่ยังมีระบบ Shōgun เนี่ยเริ่มแรกเลยคนที่อยู่ที่ตำแหน่งสูงที่สุดก็คือจักรพรรดิค่ะ แต่ว่าจักรพรรดิของญี่ปุ่นอย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าเขาไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย แบบไม่มีเลยคือเป็นแค่ สัญลักษณ์อยู่ให้รู้ว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองจากจักรพรรดิลงมาก็จะเป็นโชกุนค่ะซึ่งโชกุนนี่แหละค่ะเป็นตำแหน่งของคนที่มีอำนาจแบบเต็ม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 เบ็ดเสร็จมากๆเพราะว่าเป็นตำแหน่งเหมือนถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือเป็นผู้นำประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะรองลงมาจากโชกุนเนี่ยก็จะมีตำแหน่งไดเมียวใช่ไหมคะไดเมียวก็จะเป็นตำแหน่งของเจ้าปกครองเมืองต่างๆเมืองเล็กเมืองน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรองลงมาอีกนะคะก็จะเป็นชนชั้นซามูไรค่ะซึ่งซามูไรก็คือเหมือนแบบเป็นพลทหารนั่นแหละก็เป็นซามูไรจะขึ้นตรงต่อไดเมียวและไดเมียวก็จะขึ้นตรงต่อโชกุนถัดลงมาอีกก็จะเป็นชนชั้นที่เป็นชาวไร่ชาวนาค่ะคือชาวไร่ชาวนาเนี่ยไม่ใช่ชนชั้นข้างล่างสุดเนาะในสังคมญี่ปุ่นเพราะว่าเขาถือว่าเป็นกำลังสำคัญเป็นกำลังปากท้องที่อยู่ข้างล่างสุดจริงๆอ่ะก็คือชนชั้นพวกพ่อค้าแม่ค้าด้วยค่ะ สมัยนั้นไม่น่าจะมีแม่ค้าน่าจะมีแต่พ่อค้าอย่างเดียวชนชั้นเนี้ยจะเป็นชนชั้นที่ถูกมองว่าณตอนนั้นนะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอะแล้วในยุคก่อนเซ็นโงกุหรืออาชิกากะค่ะเขาก็จะมีพวกไดเมียวบางคนอะก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไรสะสมแบบอำนาจบารมีเยอะขึ้นอะกับว่าไดเมียวเริ่มแบบแข็งข้อต่อโชกุนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งอาชิกากะคนสุดท้ายก็คืออาชิกากะโยชิมาสะค่ะ ทีนี้อะค่ะพอตำแหน่งมันปล่อยว่างก็เหมือนแบบประตูมันเปิดแล้วอะแต่ละคนก็จะเริ่มแบบเอ๊ะ หรือว่าคนนี้จะเป็นได้นะเอ๊ะหรือว่าฉันจะเป็นนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นที่มาของสงครามอันนึงที่ค่อนข้างมีความสำคัญแล้วก็เป็นสงครามที่ทำให้เปลี่ยนถ่ายจากยุคนั้นอะเข้ามาสู่ยุคเซ็นโงกุค่ะก็คือโอนิน War สงครามโอนินนั่นเองค่ะซึ่งในเนี้ยเราขออนุญาตแบบข้ามไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่าเนื้อหามันจะมีอีกเยอะมากถ้าเรามาเล่าเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบยิ่งยืดเวลาเข้าไปอีกนะคะแต่ว่าถ้าเอาง่ายๆในซีรีส์ก็คือความทรงจำในวัยวัยสาวสาวๆของเอ่อมาริโกะค่ะที่แบบว่าคุณพ่อเขาเป็นคนทรยศอะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์ของโอนิน War ก็คือทุกๆคนอ่ะก็แตกกันเป็นฝักเป็นฝ่ายแบ่งพวกแบ่งอะไรกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เริ่มเข้าสู่ยุคเซ็นโงกุค่ะในยุคเซ็นโงกุเนี่ยตอนแรกผู้ที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนนะคะก็คือคนที่ชื่อโทโยโทมิฮิเดโยชิค่ะซึ่งก็ถ้าเราไม่ผิด <laughs> เขาคือคนที่ใน อี พี แรกถ้าผิดแก้ให้ด้วยนะคะ <laughs> แต่ถ้าเราเดาก็คือคนนั้นแหละคือโทโยโทมิฮิเดโยชิการเสียชีวิตของเขาอะค่ะมันเป็นเนื่องจากแบบการป่วยอะไรอย่างเงี้ยแหละคือไม่ได้เป็นแบบใครมาทำอะไรเขาคือเขาป่วยเองแต่ทีนี้เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมการที่คนแบบได้ขึ้นไปสู่จุดที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนอะทำไมเขาไม่ ขยับเป็นโชกุนเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตำแหน่งมันก็ว่างไว้ใช่ไหมขึ้นไปแค่นี้ทำไมทำไมไม่ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็คือมีบางแหล่งเขาบอกมาสองสันนิษฐานก็คือหนึ่งโทโยโทมิเนี่ยเขามี background ที่เป็นคนแบบมาจากเป็นชั้นผู้น้อยอะไรเงี้ยคือพ่อเป็นแค่ชาวไร่ชาวนาธรรมดาเหมือนเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับตำแหน่งสูงสุดของประเทศเนี่ยค่ะแล้วก็อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆอะลองแล้วคือเหมือนกับลองเอาตัวเองแบบเป็นแคนดิเดตแล้วแต่ว่าไดเมียวคนอื่นๆอะเหมือนไม่เห็นด้วยอันนี้เป็นแบบ fast forward มาแล้วนะหลังจากอิชิกากะโอนิน war fast forward มาที่ปีหนึ่งห้าเก้าแปดค่ะคือใกล้จะหนึ่งพันหกร้อยแล้วใช่ไหมก็มีคนที่ขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนค่ะที่ชื่อว่าอิชิดะมิซึนาริค่ะซึ่งในเรื่องอ่ะจะใช้ชื่อว่าอิชิโดะคาซึนาริแล้วก็เป็นตอนนี้นั่นเองค่ะที่เริ่มเนื้อหาซีรีส์เรื่อง Shōgun ค่ะซึ่งก็ประมาณว่าไดเมียวทุกคนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแต่ละคนก็จะมีอำนาจมีบริวารของตัวเองที่พร้อมจะแบบฮึมฮึมฮึมได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งค่ะคือไดเมียวที่ชื่อว่าโทคุกาวะอิเอยาสึหรือว่าในหนังอ่ะก็คือโทรานางะ โยชิเหมือนในเรื่องเลยก็คือเป็นคนที่อยู่ในฝ่ายที่เห็นตรงข้ามกับคนทั้งหมด <laughs> ใช่ไหมคะแล้วเขาก็แน่นอนเป็นตัวประกันอยู่ในปราสาทโอซาก้าอะไรต่างๆเรื่องราวก็เส้นเรื่องเหมือนกับในซีรีส์เลยค่ะพักเรื่องศึกภายในประเทศก่อนทีนี้เราออกมานอกประเทศบ้างค่ะนอกญี่ปุ่นในทวีปยุโรปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมัยนั้นสเปนโปรตุเกสอะไรพวกเนี้ยเขาก็แข่งกันเดินเรือหาล่าอาณานิคมหรือว่าหานู่นหานี่แบ่งเขตปกครองแบ่งเขตเดินเรืออะไรกันใช่ไหมคะณตอนนั้นเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่ง powerhouse ก็คืออังกฤษ กับฮอลแลนด์อีกสองสิที่เขาแบบ merge กันแล้วเขาก็อยากเข้ามามีส่วนร่วม <laughs> ก็พูดง่ายๆว่าทางข้างนอกประเทศทางฝั่งยุโรปก็อีลุงตุงนางกันพอสมควรและเหมือนในซีรีส์เลยค่ะคือคนที่เข้าไปอยู่อยู่แล้วอ่ะก็จะเป็นพวกคนโปรตุเกสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งเขาเข้าไปในฟอร์มของการเป็นบาทหลวงไปเผยแพร่ศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยพวกเขาจะเป็นศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิกเนาะแล้วในยุโรปเองอ่ะก็จะมี conflict กันเรื่องของศาสนาคริสต์เนี่ยแหละว่านิกายไหนนิกายไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอังกฤษเองนะช่วงนั้นเป็นอลิซาเบธที่หนึ่งใช่ไหมอลิซาเบธที่หนึ่งก็จะเป็นยุคของโปรเตสแตนต์ก็ไม่ถูกกันกับแคทอลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเมื่อแคทอลิกมันเผยแพร่ไปในญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วมีคนญี่ปุ่นบางส่วนที่กลายเป็นคนแคทอลิกแล้วอย่างเงี้ยค่ะพอมีการเกิดขึ้นของตาจอนใช่ไหมจอห์นแบล็กธอร์นที่เข้าไปในญี่ปุ่นแล้วบอกว่าฉันไม่ใช่แคทอลิกฉันเป็นโปรเตสแตนต์อะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนเปิดโลกให้คนญี่ปุ่นด้วยแล้วก็เป็น conflict กันเล็กๆน้อยๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วสำหรับในคลิปนี้นะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราจิบน้ำอะไรไปด้วยใช่ไหมระหว่างที่พูดนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็น product ใหม่ค่ะของทานคำหนึ่งนั่นเองคือเขาเพิ่งส่งมาให้เลย น่ารักมากทุกคน เขามีที่แกะให้นะคะ ด้านหลังตรงนี้เนาะ ทุกคนข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีแต่ของชอบเราทั้งนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราแยกออกมาเป็นชิ้นๆให้ดูละกัน นี่ค่ะตัวแรกก็คือตัวนี้เลยเนาะน้ำพริกไข่ปู เราเคยแนะนำตัวนี้ไปแล้วว่าเป็น favorite ของเราเลย เพราะว่าเราชอบรสชาติของมันมากๆค่ะ กุ้งฮิปเขากะปิ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงที่เรายังไม่เคยแนะนำให้ทุกคนเนาะ ก็คือเป็นเหมือนน้ำพริกกะปินั่นแหละ และนี่เลยนะคะ เป็นไฮไลท์ตัวใหม่นะคะ ของทานคำหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือหมูชมวงสง่าใจเนาะ ซึ่งแบบน่ากินมากๆ ซึ่งพูดตรงๆทุกอย่างของทานคำหนึ่งมาเปิดโลกให้เรามากเลย เพราะว่าเรารู้จักแค่กะปิกับปลาเค็ม แล้วพวกน้ำพริกไข่ปูหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองกิน แล้วก็รู้สึกชอบเลย คือเป็นรสชาติที่แบบชอบเลย ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหมูชมวงก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็ไม่เคยรู้จักเหมือนกัน
ส่วนตัวนี้ค่ะที่เราจิบระหว่างคลิปเนาะก็คือมะปี๊ดฮันนี่ค่ะมีรสชาติที่แบบสดชื่นกลิ่นหอมแล้วก็แบบเหมาะกับหน้าร้อนของเรามากๆค่ะมะปี๊ดนี้เป็นอะไรที่เราก็เพิ่ง Google เหมือนกันว่าเขาคืออะไรตั้งแต่ทานคำหนึ่งแนะนำมานะคะก็ลองผสมน้ำแล้วก็ทานดูได้ค่ะ
ถ้าใครอยากจะลองนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ แล้วก็ใน comment section ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปกดซื้อกันได้เลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทานคำหนึ่งมากๆเลยนะคะ ที่คอยส่ง product ดีๆแบบนี้มาให้เราได้ลองได้เปิดโลก แล้วก็ได้แนะนำต่อค่ะ กลับมาที่จอห์นแบล็กธอร์นเราพูดถึงจอห์นแบล็กธอร์นไปแล้วเนาะ ซึ่งจริงๆตามประวัติศาสตร์ของเขาก็คือวิลเลียมแอดัมส์ค่ะ ซึ่งเขาเป็นชายชาวอังกฤษคนแรกที่ได้มาเหยียบแผ่นดินญี่ปุ่นเนาะ มากับเรือของชาวดัตช์ค่ะ ซึ่งการเดินทางสมัยนั้นมันยากลำบากมากใช่ไหม ออกมาห้าลำเหลือรอดแค่ลำเดียว แล้วก็แบบลูกเรือก็ไม่ได้เต็มลำด้วย ก็คือแบบล้มหายตายจากกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเกยตื้น มันมีหลายเหตุผลที่มาที่ญี่ปุ่น แต่หนึ่งในนั้นน่ะก็เพราะว่าแบบมันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันต้องรีบหาฝั่งเพื่อที่จะขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ย ก็ดันมาเจอชายฝั่งที่แถวชิซูโอกะ ก็ทำให้เขาได้เจอกับทีมโทรานางะหรือทีมโทกุกาวะนั่นเองค่ะ ชะตาชีวิตของจอห์นแบล็กธอร์นหรือว่าวิลเลียมอาดัมส์ตัวจริงเนี่ย มันก็เหมือนกับที่ใน อี พี สิบ เขาได้คุยกันไว้เลยว่าสรุปแล้ว อีตาคนนี้อีตาจอห์นเนี่ยจะไม่ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือวิลเลียมอาดัมส์เนี่ยเขาไม่ได้กลับไปที่อังกฤษอีกเลย ไม่ได้กลับบ้านเกิดอีกเลย ถึงแม้ว่าในเรื่องอ่ะเขาจะแบบขึ้นเรือใช่ไหมฉันจะกลับบ้านจะพูดมากี่รอบอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้กลับบ้านค่ะ วิลเลียมอาดัมส์เป็นนักสำรวจชาวอังกฤษค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์เดินทางไปที่ต่างๆมากมายค่ะ รวมไปถึงประสบการณ์ในการได้แบบทำงานเป็นทหารในกองเรือ เขาเรียกว่าอะไร Navy อ่ะ อืม ดังนั้นพวก skill set ต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์ของวิลเลียมอาดัมส์เนี่ย โทคุกาวะก็รู้สึกว่า อืม มันน่าจะเอาเก็บไว้อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไม่ยอมปล่อยให้เขากลับบ้านสักทีค่ะ ต่อจากนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดสงครามขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นสงครามที่ก็มีความสำคัญ มากๆเหมือนกันก็คือ Sekigahara เป็นสงครามที่ชี้เป็นชี้ตายเลยในยุคตอนปลายของเซ็นโงกุโทคุกาวะหรือว่าโทรานางะชนะสงครามค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เป็น Shōgun และสิ่งที่เกิดขึ้นกับวิลเลียมอาดัมส์หลังจากที่ชนะสงครามแล้วเนี่ยก็คือได้รับรางวัลได้เงินได้ทองอะไรไปเพราะว่าถือว่าเป็นคนที่ให้ความรู้เป็นคนที่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะอยากกลับบ้านมากแค่ไหน ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้กลับไม่คืนเรือให้ไม่อนุญาตให้ออกไปจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือวิลเลียมอาดัมส์ก็ จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่นั่นต่อไปแต่เขาก็จะมีการแบบเลี้ยงดูนะก็คือแบบให้ที่อยู่ให้ข้าวให้น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแลกกับการที่เขาจะต้องมาเป็นครูแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับ Shōgun ก็คือโทกุกาวะในตอนนั้นนั่นเองค่ะซึ่งอยู่กันไปอยู่กันมาเขาก็บอกว่าเริ่มเข้าใจกันเริ่มเป็นเพื่อนกันมากขึ้นเริ่มแบบรักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือโทกุกาวะก็ให้ตำแหน่งให้บ้านให้นู่นให้นี่ก็เริ่มมียศถาบรรดาศักดิ์เริ่มมีสมบัติมากขึ้นนะคะสำหรับวิลเลียมอาดัมส์ซึ่งในซีรีส์อ่ะเหมือนกับว่าเขาจะได้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นเนาะคือเหมือนกับได้บ้านได้เมียได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากสงครามค่ะสำหรับภรรยาชาวญี่ปุ่นของวิลเลียมอาดัมส์ก็คือจริงๆแล้วในประวัติศาสตร์อ่ะมันไม่ได้มีบันทึกแบบตัวตนของเขาว่าแบบเขาชื่อแซ่อะไรอะไรเงี้ยคือรู้ว่ามีรู้ว่าแต่งงานกับคนญี่ปุ่นแล้วก็มีครอบครัวที่อังกฤษอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็คือมีสองครอบครัวคนอังกฤษมีบันทึกไว้แต่ของญี่ปุ่นอะคิดว่าสมัยนั้นเขาน่าจะไม่บันทึกถึงผู้หญิงอะไรอย่างงี้มั้งเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นช่วงนั้นอะมันน้อยมากค่ะแล้ววิลเลียมอาดัมส์เนี่ยก็เสียชีวิตด้วยวัยเพียงแค่ห้าสิบห้าปีค่ะในปีหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบในจังหวัดนางาซากิค่ะเกร็ดเศร้าๆของเรื่องนี้ก็คือนอกจากเขาไม่ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมพอเขาเสียชีวิตเนี่ยในพินัยกรรมของเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาขอแบ่งสมบัติเป็นครึ่งๆค่ะครึ่งหนึ่งยกให้กับครอบครัวญี่ปุ่นของเขาแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยขอยกให้กับครอบครัวที่อังกฤษของเขาด้วยค่ะซึ่งในสมัยนั้นอ่ะมันยากมากที่จะแบบเดินทางหากันนึกออกไหมกว่าไอ้ข้าวของของวิลเลียมอาดัมจะเดินทางไปถึงอังกฤษอ่ะก็ใช้เวลาทั้งหมดสองปีด้วยกันค่ะพอไปถึงอังกฤษเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือภรรยาชาวอังกฤษของเขาก็เสียชีวิตไปแล้วและจุดฝังของวิลเลียมอาดัมส์ในตอนนั้นตอนแรกอะค่ะก็อยู่ที่นางาซากินั่นแหละแต่ว่าหลุมต่างๆเนี่ยถูกทำลายในยุคของโทกุกาวะค่ะเอ่อไม่แน่ใจว่า Shōgun คนไหนนะแต่ว่าในยุคของโทกุกาวะถูกทำลายเพราะว่าเขาต้องการจะแบบกวาดล้างความแบบความเป็นศาสนาออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ตราศาสนาทั้งหลายอะรวมไปถึงหลุมด้วยก็คือไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งไม่นานมานี้เองค่ะในปี สองพันสิบหกเนี่ยก็ได้มีการทำการแบบ ขุดค้นซากโบราณคดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอโครงกระดูกที่สันนิษฐานว่าเป็นของวิลเลียมอาดัมส์แล้วในปี สองพัน
สิบเก้า ผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยต่างๆจากมหาวิทยาลัยโตเกียวอะค่ะเขาก็ได้ยืนยันแล้วว่าเป็นวิลเลียมอดัมส์จริงๆ แล้วก็เอาโครงกระดูกนั้นอะไปฝังใหม่ ทุกวันนี้หลุมแล้วก็ memorial ของวิลเลียมอดัมส์ก็ยังอยู่ที่นางาซากิค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวก็ลองไป ตามดูได้ ตัวละครต่อมาแน่นอนพอมีตาจรแล้วก็ต้องมีเลดี้มาเรียใช่ไหมคะ หรือว่าโทดะมาริโกะซึ่งที่เราเห็นใน อี พี เก้าอะค่ะ เราก็จะเห็นว่าเขาเสียชีวิตจากแรงระเบิดที่พยายามระเบิดเข้ามาถูกไหม แต่จริงๆแล้วตัวละครโทดะมาริโกะเนี่ย เราพูดได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ mess up กับไทม์ไลน์มากที่สุดในเรื่องค่ะ ตัวจริงของมาริโกะหรือว่า Lady Maria เนี่ยเขามีชื่อแรกเริ่มเดิมทีอ่ะก็คืออาเกจิทามะค่ะ เขาได้มาแต่งงานกับโฮโซกาวะทาดาโอกิก็คือสามีของมาริโกะในเรื่องนั่นเอง เป็นลูกสาวของอาเกจิมิซุฮิเดะค่ะ ซึ่งอาเกจิมิซุฮิเดะเนี่ยก็จะอยู่ทีมโฮโซกาวะใช่ไหมคะ เขาก็เป็นคนที่เข้าไปจริงๆไอความเป็นมาตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะตรงกับในซีรีส์ก็คือพ่อของเธอเป็นคนทรยศ แต่พอเขาแต่งงานใช่ไหมสามีเนี่ยในฐานะที่แบบว่าถ้าทำตามธรรมเนียมอ่ะคือคนทรยศอ่ะก็ต้องโดนกวาดล้างทั้งตระกูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เห็นใจภรรยาตัวเองก็เลยแบบว่า เอาไปซ่อนไว้ก่อน จนกระทั่งมีคำสั่งของโทคุกาวะสั่งมาบอกว่าเออให้เอาออกมาอยู่อย่างเปิดเผยได้ละชะตากรรมคือกึ่งกึ่งตัวประกันจะแบบตุยแหล่ไม่ตุยแหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกเกร็ดหนึ่งก็คือในเรื่องอ่ะแต่เขาจะไปเจอกับบาทหลวง เหมือนจะเป็นบาทหลวงเนี่ยที่ทำให้เขาได้เข้ามาสู่ศาสนาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีบันทึกไว้ว่าก็เป็นคนญี่ปุ่นด้วยกันเองเนี่ยแหละคนที่เป็นคน baptize ให้แล้วก็ได้ชื่อกาเซียมาเนี่ยก็เป็น ไดเมียวที่เป็นคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลังจาก baptize แล้วก็ได้ชื่อกาเซียมา ก็เลยทุกคนก็เรียกเขาว่า Lady Gracia อะไรเงี้ยก็เป็นโฮโซกาวะกาเซียค่ะ แล้วบทบาทของ Lady Maria กับ Lady Gracia ก็คือเหมือนกันเลย ที่ว่า เกือบจะได้เป็นตัวประกัน หรือว่าบางคนก็ถือว่าได้เป็นตัวประกันไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าใช้คำว่าเกือบละกัน เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คล้ายๆกัน คือเธอไม่ยอมให้ตัวเองเป็นตัวประกันใช่ไหมคะ แต่จุดจบของในซีรีส์กับตัวจริงเนี่ยจะต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย เพราะว่ามันไม่ได้มันดราม่าไหมอะมันก็ไม่ได้ดราม่าเท่าในหนังอะเพราะเรารู้สึกว่าในหนังเขาน่าจะทำให้มันดูดราม่ามากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเขาศักดิ์ศรีเนาะไม่ยอมเป็นตัวประกันใช่ไหมให้คนในบ้านคือคน staff ในบ้านเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่เอ่อ เลดี้กาเซีย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย staff ก็เริ่มทำการเผาบ้าน จุดไฟเผาบ้านเสร็จปุ๊บ ทุกๆคนในบ้านเนี่ยก็เริ่มแบบทำการแบบ ตัวเอง ตามเลดี้กาเซียไป แต่ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นของเลดี้มาเรียหรือมาริโกะเนี่ยว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ mess up กับไทม์ไลน์ในเรื่องมากที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วอะวันสุดท้ายบนโลกของเลดี้กาเซียค่ะ เกิดขึ้นในเดือนสิงหาปี หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานในเดือนเดียวกัน เรือ
ของวิลเลียมอดัมส์ก็มาเกยท่าที่ญี่ปุ่น ดังนั้นวิลเลียมอดัมส์กับเลดี้กราเซียไม่เคยเจอกัน หมายความว่าตัวละครจอห์นแบล็กธอร์นกับตัวละครมาริโกะเนี่ย ในชีวิตจริงเขาไม่เคยเจอกัน และเมื่อพูดถึงมาริโกะหรือว่าโฮโซกาวะกราเซียแล้วเนี่ยนะคะ จะไม่พูดถึงอีกคนนึงเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าความสัมพันธ์ของคนคนนี้กับกราเซียในชีวิตจริงอ่ะก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือโอจิบะโนคาตะนั่นเองค่ะ คือเราว่าในเรื่องอ่ะเหมือนพยายามจะเขียนให้โอจิบะดูร้ายๆแสบๆนิดนึงอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะชีวิตของเขาอ่ะก็น่าสงสารพอๆกับกาเซียหรือว่ามาริโกะเลย โอจิบะโนคาตะตัวจริงอะค่ะ ชื่อของเขาก็คือโยโดะโนคาตะค่ะ ซึ่งชื่อนี้แน่นอนว่าได้มาทีหลังใช่ไหมเป็นตำแหน่งในการแต่งตั้งอะไรเงี้ยค่ะ เธอเป็นคนของตระกูลอาไซค่ะ ชื่อจริงโดยกำเนิดอะค่ะ ชื่อจะแบบรู้สึกน่ารักน่ารักนิดนึง แต่มันไม่รู้ว่ามันแปลกสำหรับญี่ปุ่นหรือเปล่านะ ก็คืออาไซชาชาค่ะ แน่นอนก็เหมือนในหนังเลยอาไจอ่ะจะเป็นฝ่ายที่โทกุกาวะกับโอดะหักหลังใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตก็ระหกระเหิน ได้มาเป็นหนึ่งในสนมของโทโยโทมิฮิเดโยชิที่ณตอนนี้เนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการแทน แต่ไม่รู้เป็นโชคดีหรือโชคร้ายเนาะที่ว่าเขาอ่ะเป็นแค่สนมหรือเป็นแค่ผู้หญิงคนเดียวของโทโยโทมิฮิเดโยชิเนี่ยที่สามารถมีลูกให้ได้ แล้วลูกอ่ะก็เป็นลูกชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าที่ทำให้ได้อวยยศเป็นแบบโยโดโนคาตะ แล้วก็เหมือนในเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขามีลูกชายเนาะ แล้วก็ลูกชายยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย ในความเป็นแม่ในความที่แบบลูกชายมีสิทธิ์ในตำแหน่งอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องกอดเก้าอี้กอดตำแหน่งไว้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพยายามปกป้องทุกอย่างของลูกไว้ และในซีรีส์อ่ะความสัมพันธ์ของโอจิบะกับมาริโกะก็คือเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ แล้วก็มาแยกกันเพราะว่าพ่อหักหลังกันอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วในชีวิตจริงก็เป็นแบบนั้น คือพ่อของมาริโกะก็หักหลังพ่อของโอจิบะในชีวิตจริงด้วยเหมือนกัน แล้วก็เดินทางมาถึงช่วงที่ทำสงครามเซกิงาฮาระใช่ไหมคะ จากในซีรีส์ใช่ไหมคะ คือโอจิบะโนคาตะเนี่ยจะเป็นคนที่ยอมสงบศึก เป็นคนที่ยอมช่วยโทรานางะให้ชนะสงครามใช่ไหมคะ ในชีวิตจริงเนี่ยแน่นอนมีส่วนแน่นอนคือส่วนเจรจา skill ในการเจรจาเราคิดว่าค่อนข้างจะดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอฝ่ายที่แพ้ใช่ไหมคะอิชิโดะหรือว่าอิชิดะเนี่ยก็โดนกวาดล้างกันหมดอะไรเงี้ยคือเรียบเกลี้ยงหมดเลย ยกเว้นโอจิบะตัวจริงกับลูกชายค่ะ แล้วพอถึงช่วงที่ลูกของตัวเองเนี่ยโตพอมีอายุพอเนี่ยก็แต่งงานกับหนึ่งในหลานสาวของโทคุกาวะด้วยค่ะสำหรับในตอนจบของโอจิบะตัวจริงกับลูกชายอะค่ะ มันมีอะไรที่พีคกว่านี้ แต่เราให้ทุกคนทดไว้ในใจก่อน แล้วก็ไปดูคนอื่นๆก่อนจะได้แบบไล่เลียงมาแบบต่อมาก็มาดูฝั่งอิชิดะมิซึนาริกันบ้าง หรือว่าอิชิโดะในเรื่องเนาะจริงแล้วไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะของอิชิโดะเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่จบ อี พี สิบ ไปแล้วทำสงครามเซกิงาฮาระเสร็จแล้วเนี่ยโทคุกาวะชนะตัวเองแพ้ใช่ไหมคะสิ่งที่ตัวเองทำก็คือหนีแต่หนีไปได้ไม่เท่าไหร่อะค่ะชาวบ้านก็เจอชาวบ้านก็จับได้ว่าอ้าวนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นชาวบ้านก็จับเขามาแล้วก็เขาก็ถูกทำการ
ในเกียวโตเป็นเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งแน่นอนเขาเป็นผู้แพ้ใช่ไหมคะ คนที่แพ้คนที่ทรยศในช่วงนั้นน่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่ใช่แค่ตัวเอง แต่คนที่จะต้องไปตามๆกันก็คืออะไร คือครอบครัว คือลูกน้อง คืออะไรอย่างเงี้ย พอมันเกิดการกวาดล้างภรรยาแล้วก็ลูกๆของเขา อันนี้มันเราหาที่เขียนไว้ชัดเจนอะไม่เจอ แต่เราเดาว่าก็คือก็โดนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มีอยู่คนนึงเขามีลูกค่อนข้างเยอะ มีลูกชายสาม ลูกสาวสามอะไรอย่างงี้มั้ง ก็โดนกันหมด แต่มีลูกชายอยู่คนนึงค่ะที่หนีทันอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนีทันด้วยการที่แบบรีบไปเปลี่ยนนามสกุลของตัวเองก่อน เปลี่ยนนามสกุลเป็นสุริยามะ คือพอเปลี่ยนนามสกุลปุ๊บคนก็ไม่รู้ไงว่าคนนี้ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยรอด อืมแน่นอนค่ะมาถึงคนสุดท้าย เรารู้กันอยู่แล้วว่าโทคุกาวะจะชนะใช่ไหมสงครามเซกิงาฮาระ ปี หนึ่งพันหกร้อย ชนะสงครามเสร็จปุ๊บก็มีช่วงระยะเวลาเว้นไว้ใช่ไหมคะในการเก็บกวาดจัดระเบียบใหม่อะไรทั้งหลายค่ะ โทคุกาวะได้ขึ้นเป็น Shōgun จริงๆหลังจากสงครามนั้นนะก็คือในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ค่ะที่จักรพรรดิแต่งตั้งให้เขาได้เป็น Shōgun แล้วก็เริ่มยุคใหม่ก็คือเริ่มโทคุกาวะ era หรือโทคุกาวะ period นั่นเอง แต่พอได้ขึ้นเป็น Shōgun อะตัวเขาเองอะค่ะอยู่ในตำแหน่งอะเพียงแค่สองปีเท่านั้นก็คือสอง เอ่อ สองพันสาม หนึ่งพันหกร้อยสาม จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า ค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ลงจากตำแหน่งเพราะอะไร เพราะในช่วงที่เขาเป็น Shōgun อะคือเขาก็อายุเยอะแล้วก็ประมาณสักหกสิบแล้ว เขาก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอะถ้าเขาจากไปโดยที่แบบว่าปล่อยทายาทของเขาให้ขึ้นมาในตำแหน่งโดยที่ไม่มีเขาอยู่อะมันอาจจะเกิดขึ้นเหมือนโอนินวอร์เหมือนยุคเซ็นโงกุก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะฉันสละ แล้วก็ให้ลูกชายฉันขึ้นเลย ซึ่งในในเรื่องอ่ะดูเหมือนจะมีลูกชายลูกไม่ค่อยเยอะเนาะแต่จริงๆแล้วโทกุกาวะมีลูกเยอะมากเยอะมากๆนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีแบบพวก concubine พวกนางสนมอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะเยอะลูกเป็นพรวนอืมตระกูลโทกุกาวะเนี่ยขึ้นปกครองญี่ปุ่นตั้งแต่ Shōgun คนแรกของโทกุกาวะก็คือเอยาสึใช่ไหมคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ยาวมาเรื่อยๆจนถึงปี หนึ่งแปดหกแปด เลยนะคะก็คือมีระยะเวลาแบบสองร้อยกว่าปีสองร้อยห้าสิบปีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ทำให้ยุคโทกุกาวะเนี่ยเป็นยุคโชกุเนตที่เด่นชัดมากๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์เข้าไปใน Google ว่าแบบยุค Shōgun อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าโทกุกาวะทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ Shōgun มันมีมาตั้งนานแล้วแต่ทำไมต้องเป็นโทกุกาวะสาเหตุก็คือเป็นยุคที่ทำความสะอาดแบบกวาดล้างความที่ในณสมัยนั้นคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบเน่าเฟะในสังคมญี่ปุ่นนะช่วงนั้นเช่นเรื่องของศาสนาเรื่องของแบบคนต่างชาติเข้ามาเยอะแยะอะไรเงี้ยยุคโทกุกาวะก็คือจัดระเบียบใหม่หมดอย่างแรกเลยก็คือตามกวาดล้าง
ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมคะ คือนอกจากแพ้สงครามแล้วไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยที่เห็นต่างหรืออะไรเงี้ยก็คือไปหมดอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยมากในยุคโควิดของเราก็คือเรื่องของซาโกกุใช่ไหมซาโกกุเนี่ยจะถูกนำมาใช้อีกครั้งในช่วงโควิดก็คือช่วงที่ญี่ปุ่นปิดประเทศนั่นเองคือแปลตรงตัวเลยซาโกกุคือปิดประเทศในยุคโทกุกาวะเนี่ยเป็นยุคที่ญี่ปุ่นตัดสินใจปิดประเทศปิด การติดต่อสื่อสารกับภายนอกทั้งหมดยกเว้นว่าจะได้รับอนุญาตเท่านั้นส่วนมากจะเป็นเรื่องของการค้าแล้วการค้าเนี่ยเขาก็จะเปิดให้แค่ที่นางาซากิก็คือเราไปเที่ยวกันมาแล้วใช่ไหมคะที่เดจิมะตรงนั้นเนี่ยจะเป็นท่าเรือท่าแรกแล้วก็ท่าเดียวในยุคสมัยนั้นที่เปิดให้กับคนเข้ามาค้าขายแต่ว่าคนที่เข้ามาได้เนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกชาวดัตช์มากกว่าก็จะมีวัฒนธรรมของชาวดัตช์เข้ามาค่อนข้างเยอะอย่างที่ตามไปดูกันได้นะคะในคลิปเที่ยวนางาซากิซึ่งเราก็เข้าใจผิดเหมือนกันในคลิปนั้นเพราะว่าเราอะเข้าใจว่าตรงนั้นเป็นที่แรกที่เปิดใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอะมันมีการเปิดมาก่อนอยู่แล้วแล้วมันก็ปิดแล้วมันก็มาเปิดแบบจำกัดพื้นที่อีกครั้งหนึ่งที่นางาซากินั่นเองแล้วมันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่วิลเลียมอาดัมส์ต้องไปอยู่ที่นางาซากิแล้วก็ไปเสียชีวิตที่นางาซากิก็ได้เพราะว่าเขาทำหน้าที่เป็นครูเป็นที่ปรึกษาเป็นเหมือนเป็น vassal ให้กับโชกุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเขาน่าจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นอืมอีก point หนึ่งที่โดดเด่นมากของยุคโทกุกาวะก็คือเปลี่ยนจากสถานที่ว่าราชการอะไรต่างๆตำหนักโชกุนอะไรต่างๆใช่ไหมคะจากเกียวโตนะตอนนั้นเนี่ยย้ายมาอยู่ที่เอโดะหรือว่าในปัจจุบันก็คือโตเกียวนั่นเองค่ะโทกุกาวะเอียสึนะคะเสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปีเสียชีวิตในปี หนึ่งหกหนึ่งหก ค่ะซึ่งเขาสันนิษฐานไว้สองอย่างก็คือไม่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็เป็นซิฟิลิสค่ะแล้วเขาก็ได้พูดไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตว่าถ้าเขาจากโลกนี้ไปอ่ะเขาอยากจะให้ทุกคนอ่ะ worship เขาเหมือนกับเป็นพระเจ้า อืมแล้วตอนแรกจะถูกฝังไว้ที่แถวชิซูโอกะก็คือแถวบ้านเกิดเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเชื่อกันว่าหรือว่าลือกันว่ากันว่าแล้วกันเนาะว่าหลุมฝังของเขาถูกขุดขึ้นมาใหม่แล้วก็ย้ายไปฝังไว้ที่ศาลเจ้าที่นิโกะค่ะจนถึงณปัจจุบันเนี้ยที่ศาลเจ้าก็ยังไม่ได้ออกมา confirm หรือว่า deny หรือว่าอนุญาตให้มีการเอาไปตรวจหาว่าสรุปเป็นของใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น mystery อย่างนี้ต่อไปเลขหนึ่งเรื่องค่ะที่เราบอกให้ทุกคนทดไว้ในใจก่อนก็คือเรื่องของโอจิบะตัวจริงกับลูกชายใช่ไหมคะหลังจากที่ลูกชายอ่ะได้แต่งงานกับคนของโทกุกาวะแล้วอะค่ะแต่เวลามันผ่านไปอะค่ะโทกุกาวะอย่างที่บอกว่าเขากลัวแบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเขามานึกได้ทีหลังไม่รู้เป็นลางสังหรณ์หรือว่าเป็นแบบเขารู้ตัวว่าเขากำลังจะแบบ กำลังจะไปในไม่ช้านี้อย่างเงี้ยค่ะประมาณ สองสาม ปีก่อนที่เขาจะเสียเขาก็แบบนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยฉันยังเหลือ ลูกหลานศัตรูไว้อยู่นี่นาเขาคนนั้นก็คือ หลานเขยของฉันเองพ่อของเหลนของฉันเองแต่ว่าเขาเป็นศัตรูทำยังไงดีล่ะ
ก็กำจัดเลยค่ะหลานเขยไปแล้ว ลูกของหลานเขยก็คือเหลนของตัวเองไปตามพ่อไปเลย แน่นอนเหลืออีกคนนึงก็คือโยโดโนคาตะหรือว่าโอจิบะโนคาตะใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นแม่แล้วก็อยู่ในปราสาทโอซาก้าเหมือนกันพอตัวเองรู้ว่าโชคชะตาตัวเองจะต้องแบบต้องไปตามลูกตามหลานนั่นแหละอย่างเงี้ยก็เหมือนกับโฮโซกาวะกาเซียเลยค่ะก็คือแบบทำตัวเองก่อนก่อนที่แบบฝ่ายตรงข้ามจะมาทำอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดจบของ โยโดโนคาตะหรือว่าโอจิบะโนคาตะแล้วก็สายตระกูลครอบครัวของเขา ยุคของโทกุกาวะเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันยาวนานมากใช่ไหมคะแต่เขาจะต้องมาถึงจุดล่มสลายในปี หนึ่งแปดหกแปด ค่ะซึ่งโชกุนคนสุดท้ายก็คือโทกุกาวะโยชิโนบุเป็นโชกุนคนที่สิบห้าของตระกูลโทกุกาวะค่ะด้วยความที่ว่าณตอนนั้นมันยุคหนึ่งแปด something แล้วอะอิทธิพลจากโลกตะวันตกก็เข้ามาเขาก็เริ่มเข้ามากดดันญี่ปุ่นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเริ่มกดดันให้ญี่ปุ่นต้องเปิดประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเอ่อคิดว่าน่าจะดูได้จากแบบ อารมณ์ The Last Samurai อะแรงกดดันจากภายนอกอะมีแล้วดันมันมีแรงกดดันจากภายในด้วยเพราะว่าระบบอะไรแบบนี้คืออยู่ไปนานๆมันก็เสื่อมใช่ไหมคะเพราะว่าคนที่มีอำนาจมากกว่ามันพร้อมที่จะแบบอันนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างเงี้ยแรงกดดันภายในก็มีคนเริ่มไม่ค่อยพอใจ กับโชกุนคนนี้คือมันอ่อนแอข้างในอยู่แล้วหนำซ้ำยังมีข้างนอกอะเข้ามากดดันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโชกุนคนสุดท้ายคนที่สิบห้าเนี่ยก็เลยต้องตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งค่ะออกจากตำแหน่งก็เป็นอันสิ้นสุดตระกูลโทกุกาวะแล้วก็สิ้นสุดยุคโชกุนของญี่ปุ่นค่ะและต่อจากโทกุกาวะคือยุคอะไรก็คือยุคปฏิวัติเมจินั่นแหละสิ้นสุดโชกุนก็ปฏิวัติเมจิ จบ ก็อย่าลืมไปกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะอยากจะเสริมเพิ่มหรือแก้อะไรตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะแล้วก็นี่เลยขอบคุณทานคำนึงมากๆนะคะสำหรับของอร่อยๆแล้วก็น้ำดื่มสดชื่นสดชื่นแบบนี้เพื่อที่จะให้เรา นั่งเล่าได้ตลอดรอดฝั่งนะคะขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็เจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย